เปิดภาพล่าสุดกายนวพลลูกชายคนเดียวอำพลมาช่าหล่อเหมือนพ่อเป๊ะ ต้องรู้จักกันได้อย่างแน่นอนสำหรับหนุ่ยอำพลลำพูนร็อกเกอร์มือขวาในตำนานนักร้องนำวงไมโคร ซึ่งเจ้าตัวมีผลงานสร้างชื่อมากมาย เช่นวัยระเริงน้ำพุ และยังมีวงดนตรีที่ได้รับความประสบความสำเร็จด้วยในนามไมโคร ครั้งหนึ่งหนุ่ยอำพลเคยคบหาดูใจอยู่กับนักร้องชื่อดังอย่างมาช่าวัฒนพานิช จนตัดสินใจแต่งงานกันและมีลูกด้วยกันหนึ่งคนได้แก่กายนวพลลำพูนต่อมาทั้งคู่ก็ได้หย่าร้างกันโดย หนุ่มกายได้อาศัยอยู่กับแม่มาช่าเป็นส่วนใหญ่แต่หากมีเวลาว่างก็จะไปหาพ่อหนุ่ยบ้าง และต้องบอกเลยว่ากายนวพลนั้นเป็นอีกหนึ่งทายาทคนดังที่สาวๆต่างพากันกรี๊ด แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาตามสื่อสักเท่าไหร่แม้เจ้าตัวจะมีช่องทางสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้และอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามกันทำให้แฟนๆอดคิดถึงกายนวพลกันอยู่ไม่น้อย วันนี้ทางเราจะพาไปชมภาพปัจจุบันกายนวพลลูกชายมาช่าหนุ่ยอำพลในปัจจุบันบอกเลยว่ากายนวพล หล่อขึ้นกว่าเดิมมากๆถึงแม้ว่ากายนวพลจะไม่ค่อยได้รับงานเบื้องหน้าแล้วสักเท่าไหร่ แต่คุณแม่มาช่าก็ยังโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันอยู่บ้างเอาเป็นว่าไม่รอช้า เราไปชมภาพล่าสุดของกายนวพลกันเลยดีกว่าค่ะ